สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะจะพามาดูโรตารี่ติดท้ายรถไถนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นยี่ห้อนิปโป้ค่ะ รุ่น เอช เอ สองสี่ศูนย์ศูนย์ บี ความยาวค่ะอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตร นี่จะเป็นลักษณะโดยรอบนะคะ ทางด้านใบโรตารี่นะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นใบเล็กๆค่ะ อันนี้จะเอาไว้แบบตีละเอียดนะคะ ปั่นละเอียด ใบสั้น ด้านนี้ก็คือด้านที่เอาไว้ต่อกับตัวท้ายรถไถนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเสียบยอย ส่วนทางด้านข้างนะคะ เราก็สามารถง้างมันออกได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จะไว้สำหรับรูปดินนะคะ ง้างออกได้สองฝั่งเลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามมาที่เพจร้านเรานะคะ เก่าญี่ปุ่นอรุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ หรือว่าถ้าอยากติดตามอัปเดตสินค้าต่างๆนะคะ ก็กดติดตามทางช่องเราไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ